โดยพระองค์บอกว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต สุตตันตะเหล่าใดเนี่ยที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ย เธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟัง จักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะ คำแต่งใหม่คำสาวกเนี่ย ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีคนชอบเข้าไปศึกษาเล่าเรียนนะ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเขาจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน จะตรัสกลับกันเลย คนในยุคเนี้ยในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยเห็นนะ จะไม่สนใจคำที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แต่จะไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่ นะ เปรียบเหมือนอะไรกลองศึกของกษัตริย์ทสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทสารหะก็จะหาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนั้น เมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นเห็นไหม นี่แหละเป็นเหตุแห่งความอันตรธาน เห็นนะคำตถาคตจะสูญไปด้วยอาการอย่างนี้ นะพระองค์ก็สรุปไว้ตรงท้ายนะ ภิกขุทั้งหลายความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ เห็นนะ